เห็นพญานาคไหม
อ๋ออ่าโอเคครับ
อ่ายกสูงๆนะเทลงไปเลยเทรถเลย
อ่าเทรถเลยครับคุณอาให้แล้วอ่า
เทรถเลย เทรถ
เท อ่า
ผมเด็กละเอียดครับผมจะเป็นศิษย์เก่าสังเอาสังรถให้นะครับถ้าจะรับน้ำเพียงเขาเรียกจันทร์ซ้อนจันทร์อีกร้อยปีที่จะได้เจอเลิกนะยังไม่เก็บจบจบ
test ทดสอบทดสอบเอาครับผมสวัสดีพี่น้องสู่สู่คนครับผมเสียงนี้
แบมือมาเฉยๆครับ
คือเสียงจากเวทีทำการแสดงของทีมงาน
พามานาอุมะนำเงินมาอุสาพามาจะนำมาทองพุทธสังมินำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิดจะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโรติพามานาอุมะนำเงินมาอุสาพามาจะนำมาทองพุทธสังมินำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิดจะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโร
หมอลำสินไส้หรือว่าศิลปินสินไส้ครับผม เป็นวงหมอลำของ นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเฮาครับผม ในช่วงนี้นะครับผมในระหว่างเตรียมความพร้อมนะครับขออนุญาตทราบเช็คจากหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
ขอเป็นมงคลนะครับรวยรวยรวยสำเร็จปรารถนานะครับ
เมื่อนี้นะครับผมมีศิลปินรับเชิญ
นำเงินมาอุสาพามาจะนำมาทองพุทธสังมินำมา
พิเศษนะครับผมเป็นศิลปินมรดกอีสานนะครับผมอาจารย์แม่ของพวกเข้าครับผม
นานาชนิดจะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโรตินะฮะรูปจากศีรษะนะอาบน้ำเพ็ญนะครับ
คุณแม่อุดมศรีคุณทองสถิต นะครับผมตอนนี้คุณแม่กะ อยู่ด้านหลังเวทีแล้วนะครับผมพร้อมที่จะ
พามานาอุมะนำเงินมาอุสาพามาจะนำมาทองพุทธสังมินำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิด
ให้ความมวลความซื่นให้กับพี่น้องนะครับ เอามาดี ขออนุญาตทราบเช็คจากหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับผม
จะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโรติครับขอให้รวยรวยรวยนะครับสำเร็จสมปรารถนานะครับตั้งใจเรียนหนังสือเก่งนะครับ รับน้ำเพ็ญไหมครับพามานาอุมะนำเงินมาจะสาพามาจะนำมาทองพุทธสังมินำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิดจะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโรติ ปรารถนาเชิญครับมาถ่ายรูปไหม กับส่งมันก่อนกับขึ้นต่อกลับมาแล้วก็เก็บ
แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปารา
นะตอนนี้อยู่กับอาจารย์ยุทธพงศ์นะครับ
สมบทเป็น
นะอาจารย์จาก
ลงจากเว
ร้อยเอ็ดนะวันนี้ก็มา
เก่า
ทำพิธี
สาวบ้านเฮา
นะ กล่าวองค์การนะครับบูชาพญานาคนะครับแล้วก็นะขอขมาพระแม่คงคานะครับในงานลอยกระทง
และการแสดง
นะ
ลีลนา
ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็คงจะไปใส่ชุด
นะครับ นะงานนี้นะครับชื่อว่า
ดารา
นะสีฐานเฟสติวัลนะครับ
สมกับสายา
นะหรือว่านะสมมาบูชานาคนะวันนี้ก็มีการบวงสรวงนะองค์พญานาคทั้งหกสิบตนนะครับ นะแล้วก็ นะถือว่าเป็นวันดีด้วยนะครับเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะนะทีมงานอมราก็ได้นำน้ำหอมอมรานะครับมา บูชาองค์พญานาคด้วยนะครับในพิธี
ผู้ใดสวดสวดเสียงตบมือคอยถือรางวัลใหญ่ครับผม ด้านหน้าเวทีมีไผ่บอลน้องสามสามตัวตรง
นี่นะฮะก็ฉีดถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับ นะรวมไปถึงถวาย
นะครับผมตบมือขึ้นแห้งๆแม่
เป็นพุทธบูชานาคบูชานะครับนะนำกล่าวคำถวายโดย
ซ่อนหนาหานลาย หนาหานนี่คือสิเป็นแฟนคลับคุณแม่อุดมศิลป์ได้นี่เนาะ
อาจารย์ยุทธพงศ์นะครับ
มีคน
นะครับผมก็พอกันแน่นอนนะครับผมกับคุณแม่อุดมศิลป์ศิลปินมรดกอีสานและกับพวกพ่อกันแน่นอนครับผมกับลูกหลานมุกปงล่างสินไส้นะครับผมมือนี้มาในรูปแบบหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นมือนี้นำเสนอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับผมในทองเรื่องนางจันทจรนะครับผมปลายปากกาของอาจารย์ท่าปัจจธรรม
ไม่ไม่เรา อย่างเรา แต่ว่า เห็นไหมมันจะ
ซึ่งเป็นสังวาสรับพื้นฉบับคุณแม่อุดมศิลป์นะครับผมจังไหนสิเป็นรูปแบบใดนะครับผมพี่น้องสามารถจับจองที่นั่งกันได้ครับผมมือนี้ชมฟรีนะครับผมหอดประมาณ
มันจะดีกว่า ความคิด ไม่ใช่ว่าเราจะได้แล้วได้ไม่ได้มาทั้งอะไร แล้วเป็นเรื่องแปลก สีดำกับสีแดงสีดำกับสีทอง
เที่ยงคืนโดยประมาณ นะครับผม
แค่ใครยังเปลี่ยนแต่
พี่น้องสามารถจับจองที่นั่งได้ครับผมไม่นานเกินรอครับผมไม่นานเกินรอนะครับผมลูกหลานศิลปินสินไส้ลูกหลานหมอลำสินไส้ครับผมพร้อมนะครับผมที่จะทำการแสดงอีกไม่นานเกินรอครับผมด้านหลังเวทีตอนนี้นะครับผมก็พร้อมมากกว่า
แต่ที่รถแดง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม มือนี้อาซิมิตลกกิติมาศักดิ์นะครับผมมาร่วมขึ้นเวทีนำสิเป็นผู้ใดนะครับผมก็ต้องล่อรุ่นนะครับผมผม
ต้นขอดยอน ได้ได้ ได้ อ๋อได้ได้ เก็บเครื่องไว้ที่ครับ นะครับพามานาอุมะนำเงินมาอุสาพามาจะนำมาทองพุทธสังนินำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิดจะเงินมาจะทองมาจะคำมาจะถาวโรตี เอาเชิญรถเร็ว รถ
อาจารย์เอกครับ พ่อจะ เปิดเพลงจากสองสามผลงานเพลงได้บอ สำหรับทีมงานของเฮานะครับผมในมือนี้นะครับผม
โอเค
ทีมงานแสงสีเสียงนะครับผมจากทีมงานนาคบูชา
เรียบร้อยโอ้เป็นบุญ นะสาธุ สาธุ สาธุ
นะครับผมดูแลโดยอาจารย์เอ็ดดี้ mix master นะครับผมและเวทีนะครับผมได้ ไหวว่านนะครับผมขอความร่วมมือขอความสนับสนุนขอความอนุเคราะห์นะครับผมจากพี่เอจากทีมงานหมอรำปริญญานะครับผมทีมงานหมอลำคณะสาววังขาวรุ่งเรืองศิลป์ครับผมซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้เปิดฤดูกาลที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นและก็ได้รีบเดินทางมานะครับผมให้ลูกหลานหมอลำสินไส้ศิลปินสินไส้นะครับผมได้